สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาสอนทำเผ่าตั้งแต่ วี หนึ่ง ถึง วี สาม เลยนะ ของเผ่ามนุษย์เงือก มิงค์ สกาย แล้วก็เผ่ามนุษย์นะครับ ทำรวมกันเป็นคลิปเดียวเลย มาเริ่มด้วยการสุ่มเผ่าเลยนะ วี หนึ่ง เราต้องมาที่ เอ็น พี ซี ที่อยู่ในคาเฟ่เนาะ เขาจะให้เราใช้เงินม่วง สามพัน นะครับ ในการสุ่มเผ่า วิธีดูว่าเราได้เผ่าอะไรก็ดูตรงข้างบนนี้เลยเนาะ นี่ก็คือสกายนะครับ หรือไม่ก็ดูตรงข้างหลังนี้ก็ได้เนาะ สกายก็จะมีปีกนะครับ ส่วนฟิตก็เป็นเผ่ามนุษย์เงือกนะครับ สังเกตจะมีครีบข้างหลังนี้นะ ฮิวแมนก็คือเผ่ามนุษย์นะครับ เผ่านี้จะดูยากหน่อยเพราะว่าไม่มีอะไรให้สังเกตเลยนะครับ และเผ่าสุดท้ายก็คือเผ่ามิงเนาะ เขาก็จะมีหูกระต่ายฟุ้งฟิงนี่เนาะ จะสังเกตได้ว่าพี่มีหางด้วยเนาะ อันนี้คือว่าพี่ผ่าน วี สาม ไปแล้วนะ สำหรับคนที่เคยทำ วี สาม เผ่าไหนไปแล้วเนี่ย เวลาเราสุ่มเผ่าเราได้เผ่าเดิมเนี่ย อาร์ วี ก็ยังอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการทำ วี หนึ่ง แล้วเนาะ คราวนี้ก็เป็นขั้นตอนของเผ่า วี สอง นะครับ เลเวลที่ต้องการก็คือ แปดร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ให้มาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนาะ ในคาเฟ่ เขาก็จะให้เราไปฆ่ามอนทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนะครับ เราก็กดรับเลย ถ้าของเพื่อนๆเนี่ยไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่าเคยทำไปแล้วเนาะ ก็ไม่ต้องทำซ้ำแล้วนะครับ โดยมอนเขาจะอยู่ตรงแถวหน้าเกาะนะครับ เพื่อนๆน่าจะจำกันได้แหละ เราก็ต้องตีไปทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนะครับ เดี๋ยวพี่ตัดภาพไปตอนตีครบหมดแล้วดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา พอทำเสร็จแล้วก็มารับ quest ใหม่นะครับ เขาก็จะให้เราไปตีบอสเจเรมี่นะ บอสเจเรมี่เนี่ยเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกับที่เราตีมอนเมื่อกี้เนาะ ห้าสิบ ตัว อยู่บนภูเขานี้นะครับ พอเจอแล้วก็ทำการฆ่าไปได้เลย ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ พอฆ่าเสร็จเขาก็จะขึ้นข้อความมาให้เราเนาะ ตอบตกลงไปเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูคุกกันนะ สำหรับคนที่เปิดแล้วก็ไม่ต้องทำเหมือนกันเนาะ quest นี้ ให้เรามาที่ปราสาทโดฟามิงโกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาโต๊ะตัวหนึ่ง ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ ให้เพื่อนๆจดไว้เลยก็ได้เนาะ แต่เดี๋ยวพี่จะลงรูปไว้ตอนที่พี่กดปุ่มแล้วกันนะครับ จากนั้นก็ให้เรามาที่ลานประลองนี้นะครับ เพื่อมาเปิดคุกเนาะ เนี่ยจะมีช่องลับอยู่นะครับ ตรงฝาจะมีสัญลักษณ์ต่างๆเนาะ ให้เรากดเรียงไปตามที่เราจดไว้เลยนะครับ พอกดได้แล้วเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ พอเรากดครบแล้วเนี่ยคุกเขาก็จะเปิดเนาะ ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว จากนั้นให้เรามาที่เกาะที่มีดอกไม้ใหญ่ๆนี้เนาะ ให้มารับ quest กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เขาก็จะให้เราไปเก็บดอกไม้ทั้งหมด สาม สีนะ ดอกที่หนึ่งก็จะเป็นสีแดงนะครับ เขาจะเกิดเฉพาะกลางวันเนาะ ดอกที่สองเป็นสีน้ำเงิน เกิดเฉพาะกลางคืน แล้วก็ดอกที่สามสีเหลือง สุ่มจากการตีมอนเนาะ เราจะเก็บดอกไหนก่อนก็ได้นะครับ และนี่ก็หน้าตาของดอกไม้นะครับ ดอกค่อนข้างจะเล็กนิดนึงเองเนาะ ดอกสีแดงเนี่ย เท่าที่เคยเจอนะครับ ก็จะมีอยู่สี่ที่เนาะ มีที่เกาะดอกไม้นี่เนาะ อีกที่หนึ่งก็บนภูเขาระหว่างคาเฟ่กับสะพานนะครับ ถ้ามีเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางนี่เลยเนาะ อันนี้ก็เจอค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน จุดที่สามก็ตรงแปลงดอกไม้หน้าปราสาทโดฟามิงโกเนาะ ลองดูทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่พี่จะเจอทางฝั่งซ้ายนี้เนาะ จุดที่สี่นี้พี่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกำแพงเหรอ เนี่ยเขาจะอยู่ตรงด้านใต้นี้เนาะ เห็นกันหรือเปล่าเอ่ย ดอกค่อนข้างเล็กเลยนะ ต้องตาดีๆหน่อยนะครับ เวลาหา ต่อมาก็จะเป็นดอกสีฟ้านะครับ เขาจะเกิดเฉพาะกลางคืนนะครับผม จุดที่พี่เจอก็เป็นเกาะซอมบี้นะครับ ตรงบนหลุมศพ แล้วก็รอบๆเกาะเนี่ยก็จะมีเหมือนกันเนาะ ส่วนอีกที่ก็เกาะเล็กๆตรงนั้นนะครับ ทำลูกศรไว้ให้ พี่สังเกตดูแล้วว่าดอกสีฟ้าเนี่ยเขาจะเกิดเฉพาะเกาะที่มันเล็กๆเนาะ พอเข้าไปถึงเขาจะมีทางลับนะครับ ตรงนี้ ให้กระโดดขึ้นไปเลย ถ้ามีเนี่ยจะอยู่ตรงกลางห้องนี้เนาะ และเกาะสุดท้ายก็เป็นเกาะที่ไว้ทำหนังสติ๊กอุซบเนาะ อีกเรื่องนะครับ ดอกไม้เขาไม่ได้เกิดแค่ดอกเดียวนะต่อคืน เกิดได้หลายดอกเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาแย่งนะ และสีสุดท้ายสีเหลืองนะครับ เขาก็จะให้เราตีมอนในโลกสองนี้นะ ก็จะมีโอกาส drop ทั้งหมดเลยเนาะ แต่ส่วนตัวพี่ว่าบนเกาะใหญ่เนี่ย drop ง่ายกว่า หลังจากครบแล้วก็ให้ไปส่ง quest ที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะ เขาก็จะให้เราจ่ายเงินทั้งหมด ห้าแสน นะครับ เราก็จะได้เผ่า วี สอง มาครอบครอง วิธีการทำเผ่า วี สาม นะครับ ต้องมีเลเวล หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เปิดประตูโดฟามิงโก ฆ่าโดฟามิงโกเนาะ ถ้าคนไหนเปิดประตูแล้วก็ฆ่าโดฟามิงโกแล้วก็ไม่ต้องทำแล้วนะครับ วิธีเปิดประตูก็ให้เอาผลมาให้ลุงหนวดนี้เนาะ โดยผลที่ให้เนี่ยต้องมูลค่า หนึ่งล้านขึ้นไปนะครับ เขาก็จะเปิดประตูนี้ให้เราเนาะ จากนั้นก็เข้าไปฆ่าโดฟามิงโกได้เลย ค่อนข้างยากนิดนึงนะ ตัวนี้ พอเราฆ่าเสร็จเนี่ยเราถึงจะมีสิทธิ์รับ quest วี สาม นะครับ โดยให้เรามาที่ทุ่งทานตะวันนี้เนาะ ลงมาตรง step เนี้ย แล้วก็ลองหาดู มันจะมีทางลับนะ เข้าไปได้ พอเข้าไปได้ก็จะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ โดยแต่ละเผ่าเนี่ยเขาจะให้เงื่อนไขการทำไม่เหมือนกันนะครับ การทำเผ่าเนี่ยต่างกันแค่ตอน วี สาม นี่เองเนาะ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลย โดยเผ่าสกายเนี่ยเขาจะให้เราฆ่าคนในเผ่าสกายด้วยกันเนาะ หนึ่งคน ก็จะผ่านภารกิจ ส่วนเผ่ามิงเนี่ยเขาให้เราไปเก็บกล่องให้ครบ สามสิบ กล่องนะครับ แล้วก็มาส่ง quest ได้เลย ส่วนเผ่ามนุษย์เนี่ยเขาให้เราฆ่าบอสทั้งหมด สาม ตัวนะครับ โดยบอสตัวแรกเนี่ยจะอยู่ตรงเกาะดอกไม้ยักษ์นี่นะครับ เราก็ทำการฆ่าไปเลย ตัวที่สองก็อยู่ตรงทุ่งทานตะวันนี้นะ อาจจะหายากนิดนึงตัวนี้ เพราะว่าคนชอบมาฆ่าเล่นกัน ตัวสุดท้ายก็คนดีคนเดิมเจเรมี่นี่เอง ตัวนี้รู้สึกจะโดนฆ่าบ่อยนะ quest เนี้ย ส่วนเผ่าสุดท้ายเผ่ามนุษย์เงือกนะครับ ก็ให้เราทำการล่าเจ้าเนาะ แค่ตัวเดียวก็ผ่านเลย จัดว่า easy มากๆ พอเพื่อนๆทำ quest เสร็จเนี่ย ก็กลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ เราก็จะได้เผ่า วี สาม เนาะ โดยเพื่อนๆจะต้องจ่ายเงิน สองล้านนะครับ เป็นค่าเรียน วี สาม เนาะ พอเราจ่ายเงินเสร็จเนี่ย เราก็จะได้ skill ใหม่มา วิธีกดใช้ก็กดตรง skill ใหม่นะ แล้วก็กดคลิกเข้าไปมันก็จะเป็น skill เผ่าขึ้นมา เป็นแสง อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ทำแบบว่าคลิปรวมทุกเผ่าไปเลย เพราะส่วนตัวพี่มองว่ามันเหมือนกันหมดเลย มันต่างกันแค่ตอนจบเองเนาะ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ